สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับนำรุ่นนี้นะครับพี่บรรจุหัวใจนะครับกับรุ่นสรงน้ำ หกสิบสี่ นะพี่เอาสองรุ่นนี้มาให้ดูความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะพี่ ในรุ่นนี้นะครับบรรจุหัวใจเขาก็จะมาสองพิมพ์เนาะ ในรุ่นนี้นะครับปริก็ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับ สามารถย้อนไปดูได้นะพี่นะ เออ ในเนื้ออื่นๆนะครับ <laughs> แกะค่อนข้างยากนะครับ นี่นะครับพี่ จะเป็น จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ นี่นะ แล้วก็ในเหรียญนี้นะครับ เหรียญสรงน้ำ หกสิบสี่ นะครับ แต่ว่าด้านหน้าเขาจะเป็น หกสิบห้า นะพี่นะ ไม่ต้องแปลกใจนะพี่นะ หนึ่ง สอง สาม อ่า ในเหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงมันปูเช่นกันนะครับ เออ ผิวเหมือนกันเลยนะพี่นะ ในสองรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าก็เป็นทีมงาน พี เอส จี เอ เหมือนกันนะครับ มา มาดูกัน ในรุ่นนี้ ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบความสวยงามของเหรียญไข่ในสองรุ่นนี้นะพี่นะ เออ เห็นไหมครับพี่ สวยงามมากๆเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูเหรียญเสมากันก่อนนะครับพี่ เหรียญเสมานะครับ นี่ทองแดงมันปูนะครับ อือหือ เหรียญนี้สวยนะพี่นะ เรามาดูโครงหน้าหลวงพ่อกันก่อนนะครับ โอ้โห ในเหรียญนี้จมูกสวยนะพี่นะ เออ ตั้งแต่ทำคลิปมาในรุ่นนี้นะครับ เหรียญนี้สวยจริงๆนะพี่ ไม่มีรอยตรงปลายจมูกนะครับ ปกติจะเห็นเป็นรอยนะพี่ เออ สวยๆนะครับ เหรียญนี้นะ นี่ผิวก็สวยนะครับ ทองแดงมันปูนะพี่ งดงามมากๆนะครับ เป็นเหรียญเสมานะครับ ในรุ่นบรรจุหัวใจนะพี่นะ นี่ อันนี้ดูหลายคลิปแล้วเนาะ เดี๋ยวปริศจะพาไปเร็วๆนะครับ จะได้หมายเลข เก้าสี่หกเจ็ด นะครับ ในเหรียญนี้นะ นี่ งดงามนะพี่นะ ยันห้า ที่ระลึกบรรจุหัวใจนะครับ วาระดีวาระเดียวนะครับพี่บรรจุหัวใจ นี่ จมูกสวยนะพี่ จมูกสวย น่าจะ สองร้อย สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะพี่นะ สวยมากนะครับ มา มาดูเหรียญไข่นะพี่นะ อือหือ เหรียญไข่งานบรรจุหัวใจ เหรียญไข่รุ่นบรรจุหัวใจนะครับ นี่ เหรียญนี้จมูกก็สวยนะพี่ ถือว่าเป็นคู่จมูกสวยนะครับ ในกล่องนี้นะครับ อือหือ หลวงพ่อหลับตาสวยมากนะครับ โครงหน้าชัดเจน ริ้วรอยประสบการณ์นะครับ ชัด ไรเกษาชัดนะครับ นี่ งามจริงๆนะพี่นะ ทองแดงมันปูบรรจุหัวใจนะครับ อือหือ ได้หมายเลขเจ็ดเจ็ดสองแปดนะพี่ เจ็ดเจ็ดสองแปดนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่นะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยจุดไข่ปลานะพี่นะ โอ้โห ด้านหลังสวยมากนะครับ เป็นออกม่วงๆเขียวๆนะครับพี่ บรรจุหัวใจ วัดห้วยด้วนนะครับ ยันสิบนะพี่นะ ในรุ่นนี้นะครับ เขาจะเป็นยัน อ่า ยันปั๊มนะครับ เห็นไหมพี่ อ่า สวยๆนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรุ่นสรงน้ำ หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะพี่นะ อ่า อีกหนึ่งรุ่นที่มีความสวยงามไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็รูปแบบการออกแบบจะเหมือนกันเลยนะครับ เป็นเหรียญทรงไข่นะครับ ขอบไข่ปลานะพี่นะ นี่จุดไข่ปลานะพี่นะ เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ในเหรียญนี้นะครับ ปลายจมูกก็จะมีความเป็นจุดนิดนึงนะครับ อ่า แต่ภาพรวมสวยนะพี่นะ ดูนะครับ อือหือ สวยๆ อ่า พิมพ์หลวงพ่อเต็มองค์นะครับ ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะพี่ กับเหรียญไข่สองรุ่นนี้นะครับ เขาจะใช้พิมพ์เดียวกันนะครับ อันนี้ปริศก็ไปปิดงานมันปูมาเพื่อจะให้เปรียบเทียบถึงความสวยงามแล้วก็ความที่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของสองเหรียญนี้นะพี่นะ อ่า นี่นะครับพี่ รุ่นบรรจุหัวใจนะครับ แล้วก็รุ่นสรงน้ำ หกสิบสี่ นะครับ พิมพ์หลวงพ่อจะใช้พิมพ์เดียวกันนะพี่นะ ก็จะเป็นพิมพ์เต็มองค์ที่เหมือนพิมพ์เสมาแปดรอบนะครับ งานออกแบบคือเป็นเหรียญทรงไข่เหมือนกันนะพี่นะ แล้วก็ความ ความกว้างของเหรียญนะครับ จะเห็นว่าเหรียญที่เป็นบรรจุหัวใจจะมีความอ้วนกว่านะครับ นี่นะ จะมีความอ้วนกว่านะครับ ส่วนงานออกแบบนะครับ ก็จะเป็นห่วงตันเหมือนกันนะพี่นะ แล้วก็บนห่วงนะครับ จะมีความแตกต่างในเรื่องของมีฐานรองนะครับ อ่า ใช้จุดไข่ปลาล้อมรอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงฐานของหลวงพ่อนะครับที่นั่งนะ สองเหรียญนี้จะมีความแตกต่างกันนิดนึงนะครับ เห็นไหมพี่ ด้านล่างก็จะเป็นคำว่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เออ สวยงามเหมือนกันเลยนะพี่นะ นี่ พิมพ์ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ ส่วนองค์หลวงพ่อนะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะพี่ สวยๆนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของสองเหรียญสองรุ่นนี้นะครับ เขาก็จะเป็นยันสิบเหมือนกันนะพี่ ต่างกันตรงแค่การจัดวางฟอนต์หรือว่าตัวอักษรนะครับ ในบรรจุหัวใจเขาก็จะระบุว่าเป็นบรรจุหัวใจยันสิบ แล้วก็จะเป็นวัดห้วยด้วนนะครับ ส่วนเหรียญสรงน้ำนะครับ ก็จะเป็นอักขระยันด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นหนึ่งร้อยปีวัดห้วยด้วนนะครับพี่ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือลักษณะของการอ่าลายเส้นยันนะครับ อันนี้จะเป็นแบบ ปั๊มเหมือนปั๊มลงไปนะครับ เป็นอ่าเป็นกดนะครับพี่ เป็นยันกดลงนะครับ จะเห็นว่าเป็นร่องๆเห็นไหมพี่ ส่วนในเหรียญนี้นะครับ เขาจะเป็นเป็นเส้นนูนออกมานะครับ อันนี้คือจุดแตกต่างกันนะพี่นะ อ่า แต่ความสวยงามนี่คือสวยทั้งสองแบบสองรุ่นนี้เลยนะครับ ความสวยงามนี้กินกันไม่ลงจริงนะพี่นะ สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็ในสองรุ่นนี้นะครับ ก็จะได้อิทธิพลมาจากหลวงพ่อพรหมนะครับพี่ ซึ่งเป็นต้นแบบของเหรียญสรงน้ำแล้วก็เหรียญบรรจุหัวใจนะครับ อ่า มาเจอสองรุ่นนี้นะครับ เราจะพลาดไม่ได้นะพี่นะว่า เพราะว่าสองรุ่นนี้เขาจะใช้พิมพ์บล็อกหลวงพ่อเป็นพิมพ์เสมาแปดรอบนะครับ เดี๋ยวปริศนำเสมาแปดรอบมาให้พี่ๆได้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับ มา มาเปรียบเทียบดูนะครับ นี่นะพี่ พิมพ์หลวงพ่อนะครับ เออ ถอดแบบมาจากเสมาแปดรอบเลยนะครับ ความสวยงามนะพี่นะ สวยจริงๆนะพี่ นี่ เป็นพิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันเลยนะครับ ดังนั้นนะพี่นะปริศแนะนำนะพี่นะรุ่นนี้ ต้องเก็บให้ได้นะพี่นะ แล้วแต่ว่าพี่ๆจะชอบรูปแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสรงน้ำ หกสิบสี่ หรือว่าบรรจุหัวใจนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ ส่วนในเสมาของบรรจุหัวใจนะพี่ เขาก็จะได้ อ่า รูปแบบมาจาก เสมาแปดรอบเช่นกันนะครับ นี่เห็นไหมพี่นะ โอ้โห ซุ้มเสมาต่างๆ ลายกนกต่างๆนะพี่นะ ใช่เลยนะพี่ สวยๆนะครับ นี่ ซุ้มเสมาแปดรอบนะครับ ยันด้านหลังของเสมาแปดรอบเขาก็จะเป็นยันพุทธซ้อนเนาะ นี่นะครับ ที่ระลึก ฉลองอายุครบแปดรอบนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนี้ก็จะเป็นที่ระลึก งานบรรจุหัวใจนะพี่นะ เออ เป็นวาระดีนะพี่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับพี่รุ่นนี้นะครับ สำหรับปริศนะ ปริศชอบนะพี่นะ ไม่ว่าจะเป็นบรรจุหัวใจนะพี่ หรือว่า เป็นสรงน้ำหกสิบสี่นะครับ นี่ สวยทั้งสองรุ่น น่าเก็บทั้งสองรุ่นเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝากพี่ๆนะครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับ แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะ ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้ สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยๆงดงามงดงาม ปริศปิดพระ ปิดพระ ปิดพระ ปิดพระ
สวยพี่สวยสวย
ปริศปิดพระ ปิดพระ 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 พระ
โอ้โหโอ้โหโห
ผลิตปิดพระ ปิดพระ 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 พระ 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 พระ